เดี๋ยวจะพาไปดูพี่ซันนะคะ ทิงเกอร์ ทิงเกอร์ นี่นะคะ
แล้วผู้หญิงโดนตลอดเลยเหรอถามจริง
นี่ นักเตะโนหนึ่งของเรามาแล้วนะคะ
มาแผ่ลุกนี่ไหม มาไหม มา
ไม่พี่ซัน ฝากซื้อบัตรจองตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะน้องไม้มัดผมเรียบร้อย รอใส่ถุงเท้าแล้วก็จะเต้น ติ๊กต็อก กับแม่แพรวนะคะ พี่ดองซื้อบัตรจองตั๋วนะคะคลิกลิงก์ได้เลยนะคะ อย่าคิดว่ามึงอ้างว้าง บ่มีไผ ยังเล่นน้อยมึงยังมีกู
นี่เลยก็บอกว่าแค่
นอร์เวย์ฝนตกลมๆคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวน้องไม้จะ น้องไม้พับแขนเสื้อขึ้นหน่อยลูก แม่ไม่เอาค่ะแม่เดี๋ยวหนูจะจอนแบบ จอนแบบ จอนแบบนักเตะโน่หนึ่งค่ะแม่ เดี๋ยวหนูเสียเอาเสือเสียบหน้าก็ด้วยค่ะ
อะไรคือจอน
นักเตะโน่หนึ่งเขาตกเป็นแบบนี้ นี่ นี่ ทีมนักวัดเอมาถึงระยะย่างค่ะอดไปเลยฝนตกพวกเราแม่โอมาด้วยใช่ค่ะสนามมีหลังคาด้วยมีค่ะน้องมา ก็จะเป็นฟีลแบบ ฮะ
แม่ไปไหนเลย
ถุงเท้าได้ยี่บ่
ฉันบอกว่าให้สร้างเอาในไล่แม่นเอายังกระจาง
นี่ยังบ่ได้ถุงเท้า
สร้าง
สร้างยัง
ไล่แม่น ถุงเท้าอยู่นี่
ถุงเท้า
คู่ละแปดสิบ
กะสิได้ไปซื้อจันดอกเดี๋ยวน้องไม้ไปซื้อถุงเท้าก่อนนะคะแม่แม่ ไปซื้อถุงเท้าแม่น้องไปซื้อถุงเท้าอยู่มีขายเขาไม่ขายอยู่นี่ เขาไม่ขายถุงเท้าอยู่นี่ค่ะแม่ บ่อันถุงเท้าเน่า อุ้ยแม่ น้องไม้เก่งแฮะ ฮะโอเค แป๊บนึงนะคะน้องไม้จะ
เท้ายาวนะคะน้องไม้
อุ้ย
บอลจะใส่รองเท้ายาวนะ
บอแม่ใส่ซ้ำนี่
ไปแพ้วเสียหายทั้งเท่านะ
บอแม่มันจะเจ็บ
นักกีฬาดี
บอใส่ถุงเท้า
คนน่ารักแม่ บอกแม่ซอยอะไรคะแม่ยา นึกว่าแม่นไอตาได้นี่
อหย่าง
บอกคนว่าซอยสิบสี่
แต่ไก่กับขี้เดียดอยู่
เฮ้ยเฮ้ย ซอยสิบสี่ค่ะ
อ่ากำลังจะ
สนุก
เริ่มแล้วนะคะอีกสักครู่
เอ่อ
บอดแบบเลิศเด้อ
ไอต้า ไอต้าฝากในข้าวหนึ่ง ไอต้าฝากในข้าวหนึ่ง
ปลูกมะละกอแล้วเอามะละกอไปตำกินบ้านเขา
ฝากในข้าวหนึ่ง โอ้ย
เขาก็จะตำมาหาเราเขาก็จะรักเราขอบคุณครับ
ครับผม ผมอะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสองพันกว่าท่านครับตอนนี้อยู่ที่สนามเรียบร้อยครับบรรยากาศตอนนี้พี่ๆทีมงานก็ พากันเดินทางมาแล้วพี่น้องครับยี่ผ้าไหลสดครับ นี่ ไม่ว่าจะเป็นคุณซันวงศธรก็มาแล้วพี่ๆนะครับทางฝั่ง ทีมงานของ เอส พี นะครับก็มาแล้วนะครับบอสแพลก็แต่งตัวแล้ว ไม่รันยากกันยังดักคอร์ดไปแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ เป็นไดพี่น้องเจ้าวะ จังบ่ อืม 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 ฟิลแบบหวานๆนะครับ นี่คุณแม่ก็มาแล้ว นี่ ยังซื้อบัตรจองตั๋วท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับซื้อบัตรจองตั๋วที่ อ่าเพจของอ่าซันวงศธร เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท นะครับจักหน่อยก็สิเริ่มแข่งขันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็สิเริ่มแข่งขันแล้วน่าจะเป็นอ่าทางทีมของผู้หญิงก่อน ใช่ไหมคุณซัน น่าจะเป็นทีมของผู้หญิงก่อนนะฮะ ไม่ได้ตีเป็นพิธีก่อน เว้าหยอกเว้าเล่น
เอาลงไปตีลูกตั้งเกต
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อยังไรนี่ <laughs> ครับผม แกงน้องอีกแล้วไอ้ตา <laughs> ใกล้ๆแน่คุณว่า ตอนนี้ก็นักกีฬาก็กำลังวอร์มครับ นักกีฬาก็กำลังจะวอร์ม ทีมงานเขาก็มาหอดแล้วว่าจะเป็นสายซูมไลฟ์ทีมงานคุณภาพที่ตามติดพวกเราไปทุกสถานการณ์สนับสนุนโดย นี่มิฮอดครีมกันแดด เอส พี นะครับ ครีมกันแดด เอส พี ซื้อก็ซื้อครับบ่ซื้อก็แล้วแต่นะครับ
โต๊ะเองขายตกก็เป็นห่วงให้ตัวซื้อแม่ให้เพิ่นมาซื้อบอกใส่ดี
แมนครับ พาวแมทลิปพี่น้องครับเอ่อลิปสติกหูดริมฝีปากนะครับ แล้วก็มี มีมีมีกาแฟพร้อมนะครับ อ่าสำหรับผู้ใดอยากกินกาแฟแซ่บกาแฟนัวกาแฟที่ มีรสชาติดีนะครับให้ไปซื้อเน็ตกาแฟนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
นะฮะ
แมนครับ
เบาหน้า
แมนเดี๋ยวนี้แห้งขี้ดื้อครับ ขี้ดื้อ เดี๋ยวนี้ดื้อครับโทรหากัน แล้วคนคนเบาสั่นละคนเบาเหรียญเบาหยังสินะครับ
เด็กน้อยมันได้ไปโรงเรียนแล้วมันหูมันก็ได้เบานะได้ปากได้เบาหูนะฮะ
จาก คู่อันคู่ว่า
เพิ่นถ่ายคลิปเนี่ยเพิ่นเบาเนี่ย
คู่ว่าไปโรงเรียนแสบมาสันเด้นั่นมาสันคู่ว่า แบบไปโรงเรียนนี่ไป
เด็กน้อยมันหูหลายโตเว้ากับปู่แล้วก็โตคุยกับฮอตสี่เนี่ยเด็กน้อยมันกล้า
ครับ ครับ
มันก็เลยเก่ง
ตาผ้าเพิ่นไปพอคนตลอดไปไปพอคนให้ไปเจอผู้ใหญ่ให้นังสินะครับ
ฮักนะฮัก
คู่ว่าอยู่โรงเรียนว่าไปหล่อตีแต่หมู่ว่าสันคู่ว่า เอาตีนไปแย่เขาบัดนี้เขาบัดนาเขาเฮ็ดเพิ่นกันนำเขาโหลดบัดนี้
เวลา
อ้าวเราค่อยสีมันได้แวะ
เนี่ยคนนี้แย่
ครับ
โชคสินเนี่ย
โซสินมักแง่ได้การนี่หลีบัดนี้ ร้านไม่ใช่ดิไปตีได้หน่อยตีหมู่อยู่โรงเรียน
ผู้ใด
เพ่งขวัญ
โอ้ นักเลงแท้
เออ
อันเมืองเพิ่นเพิ่นไล่ขายอันสมปลาให้ฮอตสิ
ได้หยัง โอ้แต่ยัง
บู๊ยนักฟุตบอลสาวตีนี่ โอเค นี่พี่น้องครับท่านพี่น้องเขากลุ่มพี่น้องก็สิได้เบิ่งนักฟุตบอลสาวนะครับสูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊วหุ่นดีหน้าใส นี่เบิ่งพี่น้องครับหุ่นดีหน้าใสไล่สิวนะครับน่ารักเวอร์นี่เงอะ
บักตะ
<laughs> โอ้ เอานี่ใส่ให้ไม่ยเด่นฟิลเตอร์กลายเป็นฟิลเตอร์หมอกเลย
โอ
ในการนี่เลย
้
<laughs> ฟิลเตอร์หมอก <laughs> บอเซตเด้อพี่น้องเห็นเป็นฟิลเตอร์หมอก
ขอแสดงความยินดีบ่
อืมแสดงความยินดีคือเป็นฟิลเตอร์หมอกแล้วตอนนี้ ตอนนี้ไล่สดจากอ่า ไล่สดจากเครื่องไอโมบายนะครับ เห็นบอลนี่เป็นหมอกหมอกนี่ อ๋อมันอย่างนอกบ้านนี่เออเอาไปยาวไปเออเอาเอาเลิศเอาไปเออ
โดยโดยสบายดีพี่น้องผู้เป็นพี่น้องชาวลาวเด้อมื้อนี้เฮากะมาแข่งบอลเด้อมื้อนี้เฮากะสิบ่ยอมแพ้เพราะว่าเฮาเป็นทีมที่เข้มแข็งที่สุด
อืม อืม
ก็เป็นใด
ก็เป็นได
เฮากะสิลินกิ้งโคเลยโคเลยแล่นโคเลยโคเลยเตะให้ได้หลายหมากมื้อนี้
เตะเตะให้ได้หลายที่สุด
แม่นหลายหมากเลย
นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วซ้อมเตะแล้ว โอ้ยหล่มซะเนาะโอ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวรอนุชซี่มาก่อน กับเขากับน้ำเพิ่นกัน แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็เตรียมมาให้ดีดีพี่น้องโอ้ยกล้องหลังมันมันเดี๋ยวเช็ดออกก่อนลิตุนผู้เบิง สวัสดีครับ อ่า ผู้มีใจใส่ศรัทธาสามสิบบาท เออ เอ้ย เออ ญาติโยมผู้เดินทางเข้ามาแล้วนะครับ อ่าผู้ใดที่เดินทางเข้ามาแล้วเด้อสำหรับญาติโยมนะครับที่เดินทางเข้ามาผู้ใดอยากอ่าบริจาคนะครับขอบอกว่าทานนี้เพื่อจะนำพาทุกท่านนั้นเดินทางสู่สวงสวรรค์ชั้นอะไรอะอะไรอ่ะ โอ้เยี่ยมมากเขาบอกว่านัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีนะครับ เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำนะครับช่วงนี้นะฮะ เดี๋ยวขอจีภาพมูเจ้าย่างไปเบิ่งบอลแพ้วตอนนี้เพิ่นกำลังซ้อมบอลนะครับสำหรับนักกีฬาเราไม่ใช่ได้บางทีจะไปสองสามสี่อยู่หัน อุ้ยเอ็กโคคือดีแถว่ามันลำโพงงานวัด นี่นี่ฟิลเตอร์หมอกนี่พี่น้องคอยโพเซตออกนี่อู้ของแท้อีหลีวะ เกือบฟังหัน เกือบล่ม บุ้ยลำโพงคือเอ็กโคดีแท้ บุ้ย แม่แม่แม่จะเบิ้ง
อหย่างก็มั่วค่ะ
คอยบนคอยบนเสียนะเขาเป็นไทยดังไม่ดี
โอ้อะ ใคร เอา บอกพี่บอยสิ บอกพี่บอยหน่อยบอกใช่ไหมพี่บอยไปปิดรถหน่อย
พี่บอยไปปิดประตูรถหน่อยครับ
รถไม่ปิดประตู
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ครับพี่น้องครับตอนนี้เพิ่นกา พากันนั่น ซ้อมเด้ สองบอดเพิ่นพากันซ้อมช่วงนี้ เอาจริงอยู่ว่าแม่มื้อนี้เจ้าสิคว้าใช่ให้ทีมงานเฮาบ่เอาไป
ก็บ่กล้าว่าบ่ได้แล้วเนาะบ่เคยเตะบอล
คอยว่าเจ้าคืออยู่เด้มามาถึงทางแล้วอันเป็นหยังก็
มันสิเจ็บที่บ่บัดนี้
บ่เจ็บเสื้อข่อยคันเจ็บข่อยนวดได้เยอะข่อยเป็นหมอนวดอยู่เจ้าเอื้อนข่อยเลย เฮาก็เสียงกันอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
แต่ก่อน อุบัติเหตุ
เออ
ก็เลยบ่กล้าเรียน
เออก็เลยบ่กล้าเรียนอะไร
แตกในหมอง
โอ้
เขานัดไปขอเฟือว่าไป เพราะว่าอัน ยานบ่ได้ไปล่ำ
อืม
ยานบ่ได้เงิน
โอ้แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเขาก็บ่ได้
ไปเรียน บ่เรียนนี่ล่ะเพราะกระโดดละปวด
อืม
ก็เลยก็เลยหลาบก็เลยบ่เล่นกีฬาเลย
บ่ค่อยเล่นเนาะ
ต้องรอทีมผู้หญิงก่อน
เออ
เอาที่ไปก่อน
เพราะว่าจะเอาทีมผู้หญิงเออผู้หญิงก่อนเออ
ผู้หญิงก่อนเลยแต่แค่ตอนนี้ยังมา
เออผู้หญิงเปิดอ่ะคุณซัน
ฉันเล่นมาถึงนี่เขาไม่ให้ไปเที่ยว มา ผู้หญิงเขาวอร์มเลยนะคนอ่ะเพราะอีกทีมาเขาเล่นไม่เลย
ผู้หญิงทีมเฮาวอร์มเลยเด้อ เอ่อทีมผู้หญิงนะครับวอร์มได้นะครับเพราะว่าจะเอาทีมผู้หญิง อ่าทีมผู้หญิงจะเริ่มก่อนนะครับในแมตช์นี้ เตรียมตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้นะฮะ นี่คนแย่งบอลกันเลยเด้ แม่บ่ได้เจ้ากัน บ่ายเลยที่ละแม่ อันแย่งบ่ได้เจ้าบ่ายเลยเชื่อข่อย กลุ่ม เออไปโยไปเอ เออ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  โอ้เขากับบ่ปันนี่ดอก
ผู้หญิงกับสิลุยลุย
เออกันชีวิตลุยปึดลุยปึดเนี่ย เออ
ใจกับตา
เศร้าบ่นี่
กับเยี่ยม
โอ้
สื่อไหมนี่ตา
ซื้อไม่แล้วจี ฮะ
สวยอะเท่าไหร่
ตัวตัว
สวยเนี่ย
เอาเขาเขามีให้เช่าไหมเหรอ
มาแม่
เขามีให้เช่าแม่นบ่แม่ แม่เขามีให้เช่าอยู่นี่แม่นบ่คือบ่ไปเช่าเออ ไปเช่าที่ล่ะเจ้าเจ้าเจ้าอย่าไปเอาเกือบอันนี้เตะมันสิมุน
เอามันเป็นแบบ
โอ้มันอันนี้มันบ่แม่นเกือบเตะบอลไหม
ไอ้ตาจับกล่องอ่ะนะ คิดไม่เลยตอนนี้จะไหนเป็นท่าเลยเอามันทำไมก็มันนี่แม่เพิ่งทีจังสี่ เอาขาบ้างสีสวนแม่ เอาให้จานดีถือให้นะ เอาขาได้อ่ะ ขวา แค่นี้แหละไหม ตั้มนี่ เอาไปเลย
ไม่รันยาเป็นนักฟุตบอลแต่ว่ามีความ ว่ามีความเซ็กซี่ยัง
ห่วยไอ้ต้า
โอ้ หาความเซ็กซี่บ่เจอ ใส่คือบอดแพ้วก็สิว่าเป็นตาเซ็กซี่สักเอยอยู่ด้วยอันนี้หยัง เมื่อย อ่านักกีฬาหญิงเฮานะครับเจหมวยเด้อ <laughs> นักกีฬายิ่งเฮาเจหมวยนะครับเตรียมตัวลงสนามนะครับ แลนล่มหามลูกกิ้งเอานะฮะ สำหรับเจหมวยของเรานะครับในวันนี้สาวสวยสุดเซ็กซี่และเราก็ยังมีตัวตึงอย่างน้องนุชซี่นะครับอย่างน้องนุชซี่ตัวตึงของเรานะครับพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับบัตรเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรับประกันความสนุกความมันความคุ้มอย่างแน่นอนเรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อนะครับกองเชียร์ก็พร้อมแล้วหลายท่านก็เตรียมตัวมาแล้วนะครับสนามของเรารองรับได้ประมาณสี่ล้านกว่าคนนะครับตอนนี้ เอฟ ซี ก็เดินทางเข้ามาแล้วนะครับไม่มีที่จอดเลยนะครับมีแต่ที่วิ่งเล่นนะครับ <laughs> เรียนเชิญเลยนะครับ กองเชียร์ก็พร้อมแล้วนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี ในไลฟ์สดตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อย ท่านนะครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาในเรื่องพี่น้องเด้อนะครับบัตรเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผู้ใดซื้อเข้ามาแล้วขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทำอะไรก็ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะฮะ
เป็นพิธีกรนี่ยังเนี่ย ต้องอวยพรคือกันเถอะ
<laughs> ขอให้ชีวิตทุกท่านนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับตื่นเช้ามานะครับขอให้ตื่นขึ้นมาที่อ่าฮะยังก่อน
ใครที่ยังไม่ได้ซื้อ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อ
<laughs> บอกใครที่ซื้อแล้วนะครับอ่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้มีความสุขที่สุดในชีวิตตื่นเช้ามาก็ขอให้ถูกหวยนะครับถูกหวยรวยเบอร์ไม่ว่าจะเป็นของลาวหรือของไทยนะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคนที่ยังไม่ซื้อนะครับก็ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองนะครับ เริ่มกี่โมงน่าจะอีกสักครู่นะครับไม่เกินห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้เราก็รอนักกีฬาเพื่อเตรียมพร้อมนะครับรอนักกีฬาเพื่อเตรียมพร้อมลงสนาม นะครับตอนนี้เช็คระบบนะครับเพราะฝนพึ่งทั้งกระเซ้าแม่พี่น้องนะครับฝนทั้งกระเซ้าก็ทาสนามสนามแห่งนิดหน่อยนะครับเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับสวัสดีนะครับสำหรับใครที่ซื้อบัตรจองตั๋วแล้วนะครับเตรียมตัวเลยนะครับรับรองว่ามวลกันแน่นอนนะครับเข้าสีเด็เบิ้งนักกีฬาแกนขอรออยู่นี่แหละครับนี่เบิ้งที่ไร
โอ้ยจ้า
เฮ็ดอยู่หมอต่ออยู่นะฮะ
สวัสดีค่ะพี่พี่แม่ทุกท่านนะคะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะกดกดที่ลิงก์ได้เลยนะคะ
กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
แมนค่ะสนใจซื้อตั๋วค่ะกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ กดเข้าไปที่ลิงก์เลยนะคะน้องผึ่งไปเปลี่ยนอันนั้นมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับป้ากระดาษพี่น้อง นะครับ ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับที่ได้ยินเสียงนี้แล้ว
แม่แพรวเอ่อ อันนี้อยู่นะคะนี่
รถบริการของเรามาถึงหน้าบ้านท่านแล้วนะครับวันนี้เรามียาคุณไสยเส้น
นี่นะคะ น่ารักมากเลย
นะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับท่านใดที่ปวดขาปวดขาปวดตามกระดูกเป็นโรคโรมาตีซึมโรมาตีซอยโรมาตอยเป็นรอยเกลือก็ต้องไหลขาดก็ขอเชิญเข้ามาทางนี้ได้เลยนะครับ
ไอต้า ไอต้า <laughs> เสียงว่าปานมากระท่ายกมาใช่ ไอต้าเสียงว่าไอเป็นมากระท่ายกคนว่า
วันนี้
อีเด เสียงว่าปานมากระท่ายกมาสั่น
ขอบคุณมากๆนะครับก็ค่อยนี่แหละเขาจ้างไปตะกี้นั่นอันยก้ซ้อฟ้าตะกี้นะ
โอ
เดี๋ยว ลูกไอ้เอียงก็ไอ้ลูกนิมิตมุนตี
ลูกนิมิตนะครับลูกนิมิตหมุนติ้วติ้ว
น้องทีมมายังคะยังไม่มาเลยค่ะ
นะครับขอบคุณมากๆนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับวันนี้เรามี ดาราด้วยนะครับ
โอ้ยตกใจเบิร์ดไอ้ต้า ห่วย
เจ๊หมวยก็จะลงนะครับวันนี้ นะครับลง ลงไปประมาณได้ครึ่งนาทีลง หางมันออก
พี่น้องครับผู้ใดอยากซื้อบัตรจองตั๋วนะคะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ คลิกไลคลิกไลคลิกไล
กิ้งเลยเงื้อ
คลิกเงือคลิกเงือคลิกคลิกคลิกซึ่งลิงก์ซื้อบัตรจองตั๋วเงือคลิกเงือโอ้ย
เขาก็เลยสิบ่ซื้อ
เขาก็เลยสิบ
เอานะคะ มางานบอลหรืองานวัดคะ <laughs> ไอตาแล้วมักบอกคือคนอยู่วัดค่ะ เหมือนจริงค่ะวสัน
ตาเป็นมหามกรมังสุจินะ
อืม
เครื่องเสียงเหมือนงานวัดเลย
หันดะมายังเมตตาภารัง
ไอตายาเบา โอ้ขอบคุณนะคะพี่พี่แม่สองพันห้าร้อยท่านนะคะซื้อบัตรจองตั๋วหรือยังคะ
เอาแต่บ่เคยฟังบอก
ซื้อหรือยังคะซื้อหรือยังคะ ระดับว่าพระศาสนาดีดูตรงคอน้องแพรตอนนี้หน้าใหญ่ยิ่งสวยมากน้องมันน่ารักขอบคุณค่ะ ใส่เกือบสตัดค่ะ
บ่เกินห้าโมงแลงเด้อพี่น้องเด้อไม่เกินห้าโมงเย็นนะครับ เราก็จะเตรียมพร้อมให้ผู้หญิงเตะเลยในแมตช์แรกนะครับ พี่น้องครับแมตช์แรกเข้าก็จะเป็นอ่า เอส พี เป็นบอ เอส พี เอ่อเอ่อทั้งแพรวพราวแสงทอง เอส พี แข่งกับอ่าลิเกหรือเปล่าใช่ไหม
ถามพี่ซัน
เออใช่ไหมซันแข่งกับลิเกใช่ไหมหรือแข่งกับทีมดาราทีมตำนานอีสาน
ตอนนี้เดี๋ยวรอดูก่อนว่าตอนมาบริษัทดูก่อนว่าผู้หญิงมากี่คนเนี่ยเราต้องเราต้องรอดูเขาก่อน
อ่า อ่า
เพราะตอนนี้มันเลทไปนิดนึงบางคนเขารถติดด้วยอะไรด้วย
เออมันมันรถติดครับพี่น้อง
อ๋อรถติด
แต่ตอนนี้ทีมแสงทองอะ เตรียมกันไว้เลยว่าคุณมีกี่คนแล้วคุณวงกลุ่มกันไว้เลย
อ่ารวมกลุ่มไว้เลยมีใครบ้าง
รวมกลุ่มไว้เลยใช่
ตอนนี้นักกีฬาเราครบหรือยังนะครับเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์พิเศษ แมตช์กระกระชับมิตรครับพี่น้องแข่งอ่าแพรวพราวแสงทอง เดอะ เอส พี นะครับอ่าแข่งกับตำนานคนอีสานเป็นนัดกระชับมิตรนะครับ พี่น้องรับรองว่ามวลซืนแน่นอน จัดเต็มที่เลย เดี๋ยวในครูของผู้ชายผมจะให้วรัญญากับเดชที่เห็นเป็นคนเบาครับ เพราะว่าน้องน่าจะ energy ในการดูผู้ชายเยอะนะครับ
โอ้ยเอต้า
ฮะ energy ในการดูผู้ชาย
นักเตะหน่อยลูกดูดูแพลวหน่อย
เห็นผู้ชายแล้วแบบว่า
นี่ค่ะแม่ ไปนั่งข้างไอตาไปนั่งข้างกันเลยไอตานั่งข้างกันเลย
เฮ้
เออนั่งข้างกันเลยไอตา
อย่านั่งข้างกันไม่ได้ไม่ได้ ฮะ ห้ามนั่งข้างกัน
<laughs> โนโนบอยตา เตะสิคะแม่มีบอลหญิงด้วยรีบซื้อบัตรจองตั๋วเลยค่ะแม่ อีหลามาหนาหักแท้ลูกขอบคุณค่ะ รอในกลุ่มก็เข้าเล่นนะครับระวังบาดเจ็บถ้าไลฟ์สดอ่านคอมเมนต์ด้วยนะคะลูกไม้ได้ค่ะรถติดมากรอแป๊บ น้องไม้สวยน่ารักขอบคุณค่ะ แม่ลงไหมคะแม่ แม่นี่รู้ไม่ได้มาค่ะน้องไม้สู้ๆขอบคุณค่ะ ไลฟ์สดค่ะแม่ ขายตั๋ว
เรียนเชิญ
แค่เพลีย
คณะญาติโยมทั้งหลาย
อยู่แถวไหนคะ อยู่ แม่คะอยู่แถวไหนคะ อยู่จอมทองค่ะน้องมาน่ารักขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะผู้บอลผู้หญิงน่าจะเริ่มเตะตอนประมาณสักประมาณสัก ห้าโมงเย็นนะคะ น่ารักมากนะ พี่ๆแม่ทุกคนค่ะ ฝากกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะตอนนี้นะคะพร้อมมากนะคะใครที่อยากได้มารับสินค้าตรงนี้ก็มีขายนะคะ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องมายจะลงไลฟ์ก่อนนะคะ น้องมายจะลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ไปเตรียมตัวนะแม่ เดี๋ยวจักหน่อย
มองนั่งก็เยอะแยะมาก
โมแม่หนูอยากมาเบียดแม่ไม่
ศูนย์แล้ว เริ่มจะศูนย์แล้ว
สวยขึ้นเดี๋ยวลูกมาขอบคุณค่ะแม่เดเด้ก็สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะหนูจะว่าจะลง
แล้วหนูเตรียมชุดแสงทองมาเลยเขามาถึงเขาไม่วอร์มเขาเล่นกันเลย
อ๋อโอเคค่ะเขาโทรมาบอกพี่ใช่ไหม
ไม่เกินห้าโมงเขาเขาเล่นกันแล้ว
โอเคค่ะ น้องไม้นะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ ลงไลฟ์ก่อนนะคะใครอยากซื้อบัตรจองตั๋วนะคะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ สนามจอมทอง สิบสี่ หรือเปล่าครับใช่ค่ะ ใครนะคะ อยากซื้อบัตรจองตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วก็ทักไปที่เพจซันวงศธร เอฟ ซี นะคะ บอกว่าซื้อบัตรจองตั๋วฟุตบอลนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เจอกันในกล้องแม่เหม็นปาก เจอกันในกล้องใหญ่นะคะ